ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ราคาเกือบล้านกันเลย วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ กับคันนี้เลยเป็น Mitsubishi Xpander Cross นะคะลูกค้านะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เลขไมล์เป็นแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอมจะพามาชมรีวิวนะครับลูกค้าแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะครับว่าให้อะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนตัวด้านหน้านะคะลูกค้านะครับกระจังด้านหน้าจะได้เป็นกระจังสีดำแบบนี้เลยนะคะลูกค้าตัวรถจะเป็นตัวรถสีเทาเข้มนะคะลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi แบบนี้เลย แล้วก็เป็นโลโก้ Xpander Cross นะคะลูกค้าสีเทาโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาชมในส่วนตัวไฟด้านหน้ากันบ้างนะครับในส่วนตัวไฟนะ คันนี้จะได้เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะคะลูกค้าแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะลูกค้าด้านล่างแต่งสวยๆให้แบบนี้นะครับ ในส่วนตัวล้อแม็กนะลูกค้าล้อแม็กจะได้เป็นในส่วนตัวสี two-tone แบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำตัดกับตัวสีเทาโครเมียมนะคะลูกค้านะครับแล้วก็มาชมในส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับได้เป็นกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันก่อนนะคะลูกค้านะครับเดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อน นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับลูกค้าท่อมีมาให้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านด้านหลังมีในส่วนตัวที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับนี่เลย นะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนตัวโลโก้ Xpander Cross เหมือนกันนะครับสีเทาโครเมียมเช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวกุญแจกันบ้างนะครับลูกค้านะครับกุญแจจะเป็นแบบนี้เลยนะครับลูกค้ามีปุ่ม ล็อกนะครับแล้วก็ปุ่มปลดล็อกนั่นเอง นะครับเดี๋ยวพาชมด้านหลัง นี่เลยลูกค้า นะครับด้านหลังก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับลูกค้าไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นแบบว่าครอบครัวใหญ่เนาะแล้วก็ด้านหลังสามารถจุของได้ประมาณนึงเลยนะครับ นี่เลยนะครับเวลาปิดก็สามารถนะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดได้เลยนะครับเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยไม่ต้องออกแรงนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนตัว กล้องหลังมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาชมด้านในนะครับตัวรถกันบ้างนะครับว่าออปชันต่างๆนะครับให้อะไรกันบ้างนะครับ ตัวเบาะนะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะครับลูกค้านะครับอ่าถ้าเป็น เบาะนะครับคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัดกับตัวสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะครับลูกค้าเป็นเบาะหนังทั่วทั้งคันเลยนะนะครับ แล้วก็นะครับอยากจะบอกว่าด้านล่างนะครับลูกค้าสามารถนี้นะครับเก็บของได้ด้วยแบบนี้เลยนะครับลูกค้าสามารถเก็บของได้ด้วยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้ากันบ้าง นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับลูกค้าจะเป็นโทนแบบว่าสีดำเทาแล้วก็น้ำตาลนะครับเป็น two-tone แบบนี้เลยนะครับลูกค้าสีน้ำตาลสีเทาโครเมียมแล้วก็สีดำแบบนี้นะครับลูกค้าในส่วนตัวระบบแอร์นะนะครับก็จะได้เป็นระบบ อัตโนมัตินะครับลูกค้ามีปุ่มปรับนะครับ ตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็นะครับหน้าจอแสดงผลนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะอยู่ มุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเลยไม่ว่าจะ ฟังวิทยุนะครับเชื่อมบลูทูธนะครับฟังเพลงต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ฟังก์ชันด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวระบบแอร์นั่นเองนะครับสามารถควบคุมได้นะครับในส่วนตัวเกียร์นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับระบบมือนะครับเบรกมือเป็นแบบนี้ นะครับด้านบนนะลูกค้านะครับใหม่แค่ไหนถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะครับ ตัวที่บังแดดนะครับมาพร้อมกับกระจกแบบนี้มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งข้างคนขับแล้วก็ฝั่งคนขับนะนะครับตัวไฟก็สามารถเปิดได้ปกติเลยนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะครับมีมาให้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนตัวฝั่งคนขับกันบ้างนะครับว่า ได้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชมฝั่งข้างฝั่งคนขับนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูด้วย นี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่ง คนขับนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับลูกค้า นะครับตัวปุ่ม push start นะครับอยู่ฝั่งขวามือนะก็เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้ปกติเลย นะครับนี่ นะครับหน้าจอแสดงผลนะครับตรงนี้มีมาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักหน้า home นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับลูกค้า นะครับอย่างที่ผมบอกนะคันนี้เลขไมล์สามหมื่นเท่านั้นเองนะครับพวงมาลัยนะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าฟังก์ชันต่างๆมีมาให้ครบคันไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เกี่ยวกับการโทรนะครับมีมาให้ครบคันเลยนะครับ ไฟนะครับปุ่มนะครับปรับไฟต่างๆไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับ หรือจะเป็นในส่วนตัว ควบปุ่มควบคุมนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับก็มีมาให้แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงนะครับนำทางนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวโทรศัพท์นะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับหน้าจอแสดงผลก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือน้ำมันนะครับลูกค้าด้านข้างนะครับลูกค้าอันนี้สามารถเก็บของได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ นะครับแบบนี้เลยนะครับฝั่งอ่า ระหว่างคนขับกับฝั่งข้างคนขับก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับสองที่ด้วยกันนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ฝั่งอ่า ประตูนะครับคนขับก็มีมาให้ครบครันแบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างลูกค้านะครับฝั่งด้านหลังคนอ่าฝั่งด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ อย่างที่อมบอกนะคันนี้จะเป็นรถครอบครัวนะครับลูกค้ารถเจ็ดที่นั่งนะครับสามารถนะครับนั่งได้ประมาณเจ็ดท่านเลยนะครับลูกค้าด้านหลังห้านะครับข้างหน้าอีกสองนะครับด้านหลังก็ยังจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะเบาะหนังสีดำนะครับตัดกับสี น้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะครับลูกค้า นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นแบบว่าครอบครัวใหญ่เนาะนะครับลูกค้ามีแบบว่ากันประมาณ หกเจ็ด คนอมก็แนะนำเป็นคันนี้เลยแล้วราคาดีมากนะลูกค้านะครับราคาอย่างดีเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจคันนี้นะคะลูกค้าเป็น Mitsubishi Xpander Cross นะคะลูกค้าคันนี้ออกใหม่ป้ายแดงประมาณเกือบล้านเลยนะคะวันนี้ราคาเหลือเป็นแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเองคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับไม่เกินหมื่นเอ็ดประมาณนี้เลยนะครับสามารถนะครับ คอมเมนต์นะคะไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะคะลูกค้าหรือว่านะครับคลิปหน้าอยากให้อมพาไปรีวิวนะครับคันไหนนะครับรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์แจ้งไว้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับไม่สะดวกคอมเมนต์ก็สามารถโทรมาเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่ แอท ห้าห้าห้า บี ได้เลยนะครับชื่อแอดเขาจะชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจนะนะครับสามารถแอดเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดนะครับตัวรถนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวรายละเอียดการออกรถยนต์นั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากให้อมรีวิวนะครับคลิปไหนอีกเพิ่มเติมนะครับรถคันไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปก็ขอลาไปแล้วบ๊ายบายนะครับ